สวัสดีครับวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ มาลเบกนะฮะ องุ่นสายพันธุ์ที่ตอนนี้กำลังพยายาม ค้นหาว่า ความลึกลับซับซ้อนนั้น เป็นอย่างไรนะครับสำหรับไวน์โลกใหม่ของอาร์เจนตินาเมนโดซานะครับตัวนี้ ติดใจครั้งที่แล้วก็มีรีวิวไปบ้างนะครับแต่ก็ ขอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งสำหรับองุ่นสายพันธุ์นี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าบ่มในถัง French Oak 13 เดือนนะครับ แบ่งเป็น 2 ช่วงก็คือถัง ที่มีอายุ เก่าและอายุใหม่ทิ้งช่วงกัน 2 ครั้งนะครับเพื่อที่จะให้ได้ รสชาติที่เรียกได้ว่า สดชื่นนะครับแล้วก็มีความ เรียกได้ว่าน่าค้นหาอยู่ สีนะครับก็เป็นสไตล์มาลเบก นะครับ 100% ม่วง เข้มสดใสนะฮะ เนื่องจากเป็นไวน์ที่ค่อนข้างหนุ่มๆนะฮะก็คือ ยังไม่มีอายุมากนะเพราะฉะนั้นขาไวน์ลงเร็วมากนะฮะ แต่กลิ่นของ winery ตัวนี้นะครับยอมรับว่าหอมมากนะครับกลิ่นเหมือนกับคาเบเน่ซูวิยองเลย คือมีความหอม ของผลไม้สุกนะครับออกพวกเชอร์รี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู คือเข้าไป สัมผัสแรกนี่คือบอกได้เลยว่าสดชื่น มากนะครับให้ความแบบว่า กระปรี้กระเป๋า ค่อนข้างดีแล้วก็ ติดฝาดฝาดมาเร็วมากนะฮะ แล้วก็แต่ว่าแทนนินไม่ได้ลึกล้ำอะไรเท่าที่ควรสดชื่นนะครับเป็นไวน์ที่ อายุไม่มากที่น่าสนใจทีเดียวนะครับตัวนี้